สวัสดีปีใหม่พี่น้องขอให้พี่น้องทุกคนมีแต่ความสุขความเจริญ ร่ำรวยเงินทองสุขภาพแข็งแรง ครอบครัวมีแต่ความสุขความเจริญร่ำรวยร่ำรวยพี่น้องขอให้ทุกคนร่ำรวยร่ำรวยมีแต่ความสุขความเจริญพี่น้องมาพบกันกับตาชัยวันนี้ ปีใหม่วันที่หนึ่งเลยพี่น้องทำกับข้าวกินกัน ตาชัยก็ ป่วยไข้หวัดส่งท้ายปีเก่าต้อนรับปีใหม่เลยพี่น้อง วันนี้หายไข้หายอะไรดีก็อยากจะกิน เผ็ดๆพี่น้องก็เลยจัด แกงไก่ แกงป่าไก่พี่น้อง มีตะโพกสองตะโพกนะตะโพกไก่สองตะโพกนี่เครื่องในไก่ มีไข่อ่อนมีตับมีไส้มีรังไข่ ใช้ก็ ป่วยไส้เสพพี่น้องเอ้ย ปีใหม่เลยไม่ได้ไปไหนกันครับ เฝ้าบ้านลูกหลานไปเชียงใหม่ก็ยังไม่กลับเลยเนี่ย เดี๋ยวเจ้าชัยก็จะผัดพริกแกงให้หอมหน่อยพี่น้อง ตามสูตรของเจ้าชัยนะ ใครไม่ผัดเหมือนง่ายร้านค้าก็ไม่ผัดก็ไม่ผัด ได้ แกงป่าไม่เป็นไร แต่เจ้าชัยชอบให้พริกแกงน้ำหอมหน่อยพี่น้อง เจ้าชัยก็โอ้โหป่วย เกือบจะสองอาทิตย์แล้วเนี่ยพี่น้องเลย ก่อนปีใหม่ ส่งท้ายปีเก่าต้อนรับปีใหม่เลยพี่น้อง นานๆจะป่วยกับเขาสักทีพี่น้องไง เล่นทั้งหนักเลยไข้หวัดใหญ่ มาพริกแกงก็ใช้หอมดีแล้วพี่น้อง ใส่น้ำไปเลย บางร้านที่เขาทำเขาก็ไม่ต้องใส่ไม่ต้องผัดแบบตาชัยนะใส่น้ำลงไปใส่พริก แกงลงไปเลย แต่ชัยชอบมันหอมหน่อยพี่น้อง เดี๋ยวรอให้น้ำเดือดแล้วมาใส่ไก่กันพี่น้องนี่ผักก็มีมะเขือเปราะมะเขือพวงนี่ก็ใช้หั่นแล้วแช่น้ำเกลือไว้ แล้วนี่ถั่วฝักยาว แล้วก็กะเพรา โอ้ยน้ำเดือดแล้วพี่น้องมาใส่ไก่กันเลย อืม สะโพกไก่สองสะโพกพี่น้องใส่ไปเลย สะโพกไก่ นี่ เครื่องในไก่ไข่เดือ ไข่อ่อนตับ กึ๋น แล้วก็รังไข่พี่น้อง ไป เดี๋ยวให้มัน เดือดอีกรอบอย่าเพิ่งไปทำอะไรมันอย่าเพิ่งไปคนอย่าเพิ่งไปอะไรมัน ตียาเดือดพล่านเลยพี่น้อง จะใช้ก็ฟื้นไข้กันพี่น้องอยากกินอะไรที่มันเผ็ดจัดๆกินก็ต้มมาหลายวันเลยพี่น้อง กินจืดๆอะไรเงี้ย เกือบ สิบวันละ วันนี้เลยฟื้นอยาก กินรสจัดๆเลยพี่น้องขอบอก ไปเดี๋ยวให้ไก่อะไรสุกให้ให้ดีก่อน โอ้ยพี่น้องไง มาปรุงเลยพี่น้องไก่ สุกดีแล้วนี่ ผงชูรสสองช้อน รสดี น้ำตาลทรายตัดสักหน่อยพี่น้องนิดเดียวพอ น้ำปลา โอ้ยนี่ แกงป่าไก่ ของคนฟื้นไข้ จะใช้กินกับข้าวรสจัดนะพอป่วยแล้วกินรสจัดไม่ได้ต้องกินรสจืดๆข้าวต้มมั่งก๋วยเตี๋ยวมั่งพี่น้องเอ้ย เลยไม่ค่อยถูกปากกับชัย นี่ มะเขือเปราะมะเขือพวงใส่ไปเลย เดี๋ยวกินกับขนมจีนไปน้อง ไป เดี๋ยวให้มะเขือเปราะมะเขือพวงสุกให้ดีก่อน โอ้โหพี่น้อง <coughs> จัดพลาดเลย เอามะเขือใกล้สุกก็จะใช้ชิมหน่อยพี่น้อง ชิมก็รู้เรื่องไหมเนี่ยว่าเผ็ดไหมเผ็ด อืม ทุกอย่างได้แล้วน้ำปลาหน่อย นี่พี่น้องถั่วฝักยาว แกงป่า ของคนฟื้นไข้พี่น้อง นี่ลูกโดดพริกขี้หนูกับใบมะกรูด อ่ะปิดฝา โอ้โหพี่น้อง อืมไข่เดือพี่น้องไข่เดือนี่ตาชัยซื้อมาเป็นจานนะพี่น้องจานละห้าสิบ มีไข่เดือมีไส้ รังไข่มีไส้อ่อน มีตับมีกึ๋น แล้วก็ตะโพกไก่ซื้อต่างหากสองตะโพกเนี่ยโอ้โหนี่พี่น้อง มามามาปิดท้าย ใบมะกรูด เอ้ย หัวละพะไอ้ อะไร กะเพราโอ้โหดูตาชัยดิ นึก นึกอยู่นั่นแหละพี่น้องเลยใบกะเพราบ้านๆเนี่ย แกงป่าไก่ ดูนี่ เข้มข้นเลยพี่น้องเดี๋ยวกินขนมจีนพี่น้องเลย แซ่บเลยแซ่บเลย ฟื้นไข้ มาปิดไฟพี่น้อง เสร็จมาดูใกล้ๆ เสร็จเรียบร้อยพี่น้องแกงป่าไก่ใส่มะเขือเปราะมะเขือพวงใส่ใบกะเพรากับข้าวง่ายๆก็จะใช้มีหนวดพี่น้อง ใส่ถั่วฝักยาว กับข้าวคน ฟื้นไข้ ถ้าใช้เป็นไข้มาสิบกว่าวันพี่น้องวันนี้เริ่มดีขึ้นเริ่มทำกับข้าวให้พี่น้องดูแล้ว เดี๋ยวไปกินขนมจีนพี่น้อง กินกับข้าวจืดๆกินข้าวต้มกินอะไรมาหลายวันแล้ววันนี้จัดของหนักๆไปเลยเผ็ดๆไปเลยพี่น้อง ขอบคุณพี่น้องทุกคนที่เป็นกำลังใจให้ตาชัยนะขอบพระคุณมากขอให้ทุกคนมีความสุขความเจริญปีใหม่นี้ขอให้ร่ำไม่รวยมีโชคมีลาภพี่น้อง ขอให้สุขภาพแข็งแรงจิตใจแข็งแรงพี่น้องมีแต่ความสุขความเจริญพี่น้อง ขอบคุณพี่น้องทุกคนที่เป็นกำลังใจให้ตาชัยขอบพระคุณมากพี่น้องสวัสดีครับ